ซูซาซาปาตังกาปาตังกีซูซูซีซีปาตังกีปาตังกาเธอดูซูซาพี่อยากจะอาพี่อยากจะอี
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้อยู่กันกับช่องลิซเยอะ Youtube นะคะ วันนี้ลิซเยอะ Youtube ของเราพามาเที่ยวนะคะที่ Harborland สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ เป็น Harborland นะคะ สาขาน้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาในธีม Train Festival เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องอลิสนะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะไปดู Harborland นะคะธีม Train Festival ว่าด้านในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปกันเลยไหมคะ โอเค เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในโซนของ Harborland นะคะอุ้ยอันนี้คือ อุ้ย อันนี้คืออะไร เป็นทะเลหรือเปล่า คล้ายๆเหมือน เป็นเจลน้ำนะเพื่อนๆ นี่เจลน้ำเวลาเหยียบแล้วอะเวลาเราเหยียบอะ มันจะขยับได้อุ้ย โอ้ย น่ารักไหม น่ารัก ดึงดึงดึงโดดดึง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  ไปเราไปดูตรงมุมโซนอื่นกัน นี่อันนี้เขาบอกว่ามันเป็น Interactive Skyport เขาบอกว่า ให้กดปุ่มไฟที่โชว์ค่ะ นะอันนี้ก็คือเราจะให้ เด็กๆนะคะ กดที่ปุ่มไฟนะคะ ไฟขึ้นตรงไหนก็กดที่ปุ่มนั้นนะคะ นั่นเอง เป็นการแข่งขันกันนะอ่ะ เอาอลิสมาคุสีกดสีแดงลูกกดสีแดง กดสีแดง ปุ่มไหนสีแดงไอ้กดสีแดงฮึบ กดสีแดงนี่กดสีแดง นี่กดสีแดงเอ้ยไม่ทันแล้วเอ้ย ได้เปล่าได้เปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กดปุ่มสีแดง ได้เปล่าเอ้ย ได้ไหมได้ไหมกดปุ่มสีแดงเลย เอ เอาไว้เร็วๆ และโซนฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นโซนอะไรอ่ะกดอุ้ยดึงดึง ตึง <laughs> มุมโซนฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นมุมโซนบอลเด้งดึงค่ะอลิสมาโดดนี้เร็ว อันนี้ปีนเหรอ โดดเด้งดึงเปล่า ดึง ดึงดึง ปีนข้ามผ่านสิ่งกีดขวางกันเลยตุ่ม ไปเลยค่ะ มา ปีนข้ามมาเลยลูก มา <laughs> ไปลูกอุ้ยอันนู้นเลยอ่ะแม่เห็นเหมือนมีงูอลิสงูอยู่ตรงนู้นมานี่เร็ว นี่คืออะไรอ่ะหางงู อ่ะเดินเลยค่ะเดินเดิน ว้ายงูตัวนี้มันยาวมาก งูตัวนี้มันยาวมากๆเลยอ่ะอลิส หัวงูอยู่ตรงนี้หรือเปล่าลูก เร็วปีนงูมาปีนงู ปีนงูมาเลยค่ะฟุ๊บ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  ชึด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  และหัวงูอยู่ตรงไหน ว้าว เย้ กระโดดใส่หัวงูจิ้ว อ่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะ จึงจากอันนี้เรามาในธีมของ Train Festival แสดงว่าโซนด้านในจะต้องเป็นรถไฟใช่ไหม นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องจักรเป็นเครื่องจักรรถไฟค่ะเพื่อนๆโอ้ เครื่องจักรรถไฟเดี๋ยวเราอ่ะขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าตรงเนี้ยมันปีนไม่ได้ลูกเราต้องขึ้นข้างบนไปเลยขึ้นข้างบนกันนี่นี่นี่ตรงนี้ ทางนี้ลูก ไปกันเลย ปีนขึ้นไปเลยค่ะ เว้ยตอนนี้เราก็ปีนขึ้นมาด้านบนแล้วทุกคน และเราก็มาถึงมุมโซนตรงนี้ค่ะ อันนี้คือน้องตัวอะไรเนี่ย เป็นแมวเหรอหรือหนู มันไม่ใช่ม้านะ <laughs> ขี่แรงๆหน่อยได้ไหมอ่ะขี่แรงๆหน่อยอ่ะเอาใหม่ขี่ใหม่แรงๆได้ไหมดึงดึงดึงอุ้ยมันขยับอย่างนี้ได้ด้วยนะทุกคนดึงดึงดึง นี่ค่ะคือโซนด้านในนะคะมีของเล่นให้เล่นเยอะมากเลยค่ะอลิสว้าวปีนป่าย อุ้ยอลิสปีนเก่งอ่ะอลิสปีนเก่งมากลองปีนใหม่ สุดยอดสุดยอด อ่ะลองปีนหนึ่ง นี่ใช่ใช่ปีนตรงนี้แหละลูกถูก ฮึบ นี่ไงเขาให้เลาะ เขาให้เดินไปอย่างนี้เดินไปอย่างนี้เกาะไปเกาะไปไหนลองดิลอง นี่อลิสมันต้องเริ่มจากตรงนี้เปล่า ไปไหนอลิสไปไหนแล้ว ว้าวอลิส รถไฟปูนปูนจึกซักจึกซักจึกซักโหตอนนี้น้องอลิสกำลังโหนรถไฟใช่ไหมลูก ฝั่งมุมโซนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบาร์โหนนะโอ้บาร์โหนรถไฟค่ะอลิสทำอะไรอยู่อ่ะอ๋อแสดงว่ามันมีไฟหรือเปล่าลูกเราต้องไปกดหรือเปล่าหรออ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปดูซิข้างในมีอะไรบ้าง ไปกันเลยเพื่อนๆโอ้เขาให้ผ่านด่านค่ะผ่านด่านเข้าไปเราต้องเข้าไปในมุมโซนวงล้อฮึบไปได้ไหมไปได้ไหมลูกฮึบอลิสไปไหวไหมเนี่ย
ไป
อุ้ยเขาบอกให้เข้าไปกดไฟลูกเร็วเข้าไปเลยเร็ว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 ฮึบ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 ว้าวเอาเป็นไงเจ็บเป้าเจ็บไปเร็วเร็วเร็วกดเอ้ยทางนู้นเร็วทางนู้นอีกทีอีกทีเย้แล้วออกมาค่ะลอดใต้มาฮึบเยี่ยมโอ้ยมาอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆมากดไปเย้อีกข้างหนึ่งต้องหรือว่ามันต้องเป็นสีเดียวกันหรือเปล่า ยังไงยังไงเย้ออกมาเลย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 ลูกออกมาเลยออกมาเลยลูกออกมาเร็วเร็วเร็วต้องมากดตรงนี้ต้องมากดตรงนี้มาเร็ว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 วิ่งมาวิ่งมาเร็วเร็วเร็วกระโดดกดตุ้มเย้นี่ฝั่งนี้มีอีกนะลิศกดไฟเย้ไปเลยค่ะวิวตรงนี้ก็มีนะมีอีกเปล่าต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าปึ๊บเร็วเร็วเร็วขึ้นมาเลยลุกลุกชุบไปเลยค่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยลูกแม่ตามขึ้นไปแล้วชึบโว้ตอนนี้เข้าไปในอุโมงค์ใส
สวัสดี
เย้ออกมาดูซิข้างใน
แม่เลยอ่ะ
เหรอแต่เราน่าจะเล่นสไลเดอร์โอ้ยสไลเดอร์ที่มีความสูง
ไม่ไอ้ตาแก้มนะ
แล้ว มันสูงมากลูกเขา
แม่มันมีอันนั้นด้วยเดี๋ยวอย่างอ่ะ
ไปดูกันเร็วไป ไปเลย อุ้ยมันมีลูกตุ้มด้วยนะ เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะอลิสก็ทำการไปกดปุ่มไฟต่างๆกดถึงไหมลูก เฮ้ยไม่ถึงเย่พี่เขากดให้แล้วค่ะไปค่ะ ผ่านด่านเลยค่ะ โอ้ ปีนค่ะไปเลยฟุบชุบ ไปเลย กดปุ่มเลยเย้ จะบอกว่าที่ Harborland นะคะ สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะ ธีมใหม่ของเขานะกับธีม Train Festival นะคะด้านในก็จะมีมุมโซนต่างๆนะคะให้กดไฟ อันนี้คือปุ่มกด finish ถ้าเกิดว่าเรากดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาบอกให้มากดปุ่มนี้ใช่ไหม อันนี้ไปไม่ได้ค่ะลูกเพราะว่ามันเป็นสไลเดอร์ที่มันมีความสูงมากนะเขาห้ามเด็กเล่นนะจ๊ะ นี่ไง อันนี้เขาเรียกว่า Orient Express Drop Slide นะคะ เป็นสไลเดอร์ที่มีความยาวนะคะ 4.2 เมตรนั่นเองนะอลิสไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากว่าความสูงยังไม่ถึงค่ะ แต่ตอนนี้อลิสจ๋าทำอะไรอยู่อะ เฮ้ย โอ้ อันนี้คือต่อตัวต่อปะใช่ไหม ต่อตัวต่อหรือเปล่าลูก เรามาต่อตัวต่อกันไหม เอาไหม โอเคเรามาต่อตัวต่อกันดีกว่า ได้ มาเดี๋ยวเรามาต่อตัวต่อกัน นี่แม่ได้แล้วหนึ่งอันอึ๊บ อ่ะต่ออันต่อมาเลยลูก นี่เราต้องต่อข้างล่างหรือเปล่าฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้แหละถูกแล้วถูกแล้วอ่ะต่อเลย ฮึบ ช่วยกันต่อช่วยกันต่อเร็ว ต่อเลยต่อเลย ได้ยังเฮ้ย ฮึบ มาเร็วเร็วเร็ว แล้วเราก็ต่อฝั่งด้านล่างหรือเปล่าลูก นี่ ใช่ไหม นี่ฝั่งนี้ไหม อึ๊บ ได้ปะลูก นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ต่อทางนี้ก่อน นี่อลิสมาต่อทางนี้อลิสมาต่อทางนี้ เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวแม่ไปหยิบฝั่งนู้นให้อลิสต่อขึ้นมาเลย ได้ไหมต่อใส่ฝั่งนี้เลย เอาเร็วเร็ว ชุบ ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม เอ้าแล้วแม่จะไปยังไงอะ แม่ขอผ่านก่อน เฮ้ยแม่จะผ่านได้ไหม แม่ต้องผอมแม่ต้องผอม ฮึบฮึบ เย้ ไปมาอลิสต่อเลย เร็วๆเดี๋ยวปีศาจมันมา เราต้องรีบต่อเลยค่ะ ได้ไหมลูกมาเดี๋ยวแม่ต่อข้างบนให้นะ ได้ยังอลิสต่อตรงนี้เลย ได้ไหมลูกอาศัยให้แม่หน่อย อุ้ย เราอะสร้างบ้านเหมือนหมูสามตัวเลยอะใช่ไหม เฮ้ยเรา
ให้พี่ดาด้วย
มาเร็วมาช่วยกันมาช่วยแม่ ไม่ให้หมาป่ามันเข้ามาใช่ไหม โอ้ยอลิสช่วยแม่เร็วๆช่วยแม่หน่อยมันจะพังลงมาแล้วมาจับหน่อย มาช่วยแม่จับก่อนเร็วๆมันจะพังลงมาแล้ว
ไอ้
อย่าเพิ่ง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 ต่อให้เสร็จก่อน มานี่ทางนี้ช่วยแม่ก่อน
ไอ้จะออกไปกิน ไอ้จะออกไปกิน ไอ้จะออก
อลิสอลิส ช่วยแม่ต่อนี้ก่อน แป๊บนึง ดันมันเข้ามา เอาอีกอันนึงมาต่อนี้แล้วนี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังหยิบมา ได้ไหมอลิส เฮ้ยใกล้สำเร็จแล้วใกล้สำเร็จแล้ว ใกล้สำเร็จแล้ว อุ้ยบ้านของเรา
บ้านของเรา
ได้ไหมได้ไหม ว้ายตอนนี้ เอ้าพังมาแล้ว
บุ้มบุ้ม
ว้าย โอ้ แต่เราก็ต่อเกือบสำเร็จนะเย้ High five High five ต่อเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็พังไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนไปกันเถอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เป็นกระจก ตัวโค้ง <laughs> โอ้ นี่คืออะไรเอ่ยเป็นโดนัทค่ะ ได้ไหมได้ไหม มาเดี๋ยวแม่ช่วย เอาขาเข้าไป ฮึบ จับไว้นะจับไว้นะ จับไว้นะ จับไว้ก่อนนะอลิส พร้อมดื้อ จับไว้นะจับไว้นะเดี๋ยวหมุนก่อน เป็นไงเป็นไง หมุนอีกที เดี๋ยว ดอกไม้สั้นดอกไม้สั้น เย้ มาถึงโซนดอกไม้สั่นค่ะดึงดึงดึง ดึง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  ไปตรงไหนต่อลูก จ๋า อุ้ยอลิส อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอุโมงค์อลิส อลิสอยู่ตรงไหนอ่ะอลิสจ๋า อุ้ยอลิสไปได้ไงอ่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ
แล้วก็ดี
อลิสอยู่ตรงไหน
ไอ้ดูตรงนี้
แม่หาอลิสไม่เจอเลย
นี่ดูดิ
เอ๊ะอลิสอยู่ตรงนู้น เป็นอุโมงค์ค่ะ
ไอ้พอแล้ว
แล้วเราก็กำลังจะสไลเดอร์ไปนะคะ ลอดใต้อุโมงค์ไปแล้วค่ะ ว้าว ผ่านมา จุดด่านต่อไปค่ะเพื่อนๆวู้
ช่วยด้วย
โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย อุโมงค์เหวลึกหรือเปล่า ไปดูกันเร็ว อลิส อลิส เราไปตรงนี้กัน มาเร็ว มันจะลื่นหน่อยเนาะ มา ชุบ มาแม่ช่วย ไป ชูโอ้ แม่ไปไม่ได้นี่ ปีนขึ้นทางชันค่ะ มาค่ะลูกไป อุ้ยอันนี้เป็นลูกบอล สไลเดอร์ ต้องลองถามเขาลูก ว่าอลิสเล่นได้หรือเปล่า อลิสเล่นไม่ได้อีกใช่ไหม
ไม่รู้เลยค่ะ
ไปเลยลูก ไปเลยลูก
ขาวเลยค่ะ
อันนี้เล่นได้ไหม โอ้ อันนี้เป็นอุโมงค์จ้า
อะไรด้วยนะคะไม่ปล่อยมือนะอะไรอย่างนี้นะ
โอเคไหม
ตั้งค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่